สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมใหญ่ด้วยครับลิวอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอโอลิมปิกมาร์เซย์อันดับ 3 ลิว 26 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะเลออาฟมา 1-0 ครับบรูโน่เกเนซิโอกุนซือหมดที่ใช้งานอายุบูอาดีติดโทษแบนนะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของโอลิเวียชีรูกองหน้าตัวเก่าด้วยครับไปเจ็บจากเกมล่าสุดตัวหลักก็อังเดรกับนาบิลเบนทาเลบคุมตรงกลางนะครับแนวรุกฮัมซาอีมานเน่เฟลิกกอเรอาอาเยลมูเกาเฟนันเดสปาโดนะครับในขณะที่มักเซ 29 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอตูลูสมา 2-2 นะครับโรเบโตเดอซาบี้ยังไม่มีอามีนกุยรี่นะครับที่เหลือพร้อมหมดครับเกมรับนาเยบอาเกิดเบนจาแมงปาวานะครับตรงกลางเปียคอยเบียอังเคลโกเมสแนวรุกก็อีกอไปชาวเมสันกรีนวูดแพ้บริกโอบาเมยังครับฤดูกาลนี้แล้วเจอกันในลีกเอิงเนี่ยเสมอกัน 1-1 ทั้ง 2 เกมก่อนเกมเขามองสูสีนะครับคือลิวเนี่ยชนะมา 3 นัดติดต่อกันทุกรายการส่วนมักเซ 4 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 ฟอร์มใกล้เคียงนะครับแต่อย่างไรก็ตามกระแสต่างประเทศไหลมาร์เซพี่เหยียดมองว่าชั่วโมงนี้ตัวรุกมาร์เซดูลงตัวกว่าครับพวกไปชาวกรีนวูดโอบาเมยังเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าลิวชีรูลงไม่ได้นี่น่าจะความเก่าเกมน่าจะหายไปสำหรับลิวนะครับเกมแบบนี้กระแสไหลมาร์เซวัดใจโอลิมปิกมาร์เซครับพี่เห็นมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์โอลิมปิกมาร์เซเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ